จากเคสของนะครับเพจหยุด อี อี ซี ปกป้องปราจีนบุรีนะครับที่เขาร้องเรียน นะครับเป็นโพสต์เปิดเหมือนจดหมายเปิดผนึกนะครับเขาโพสต์ในช่องของเขาว่านะครับเรียนท่านผู้ว่าและท่านอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ท่านจะสั่งปิดท่อน้ำเสียเขตอุตสาหกรรมแห่งนี้กี่โมงครับปลาจะตายหมดคลองแล้ว คลองนี้นะครับ น้ำไหลลงคลองพระปรงทำน้ำประปาภูมิภาคกบินบุรีเลี้ยงคนหลายหมื่นคนนะฮะ นี่คุณดูเดี๋ยวเนี่ยผมจะให้ดูเนี่ยปลาตายหมดคลองนะครับคุณดู คุณดูครับน้ำเน่า เรื่องของคลองพระปงเนี่ยนะผมพูดมาปีหนึ่งแล้ว ผมพูดมาเป็นปีอะนะครับว่ามันมีการปล่อยน้ำเสียจากคลองเล็กๆเนี่ยแล้วก็ไปลงคลองพระปงเนี่ยนะครับซึ่งเป็นแหล่งทำน้ำประปา เป็นแหล่งน้ำดิบที่เอาไว้ใช้ทำน้ำประปานะครับหล่อเลี้ยงคนกบินบุรีหรือชาวปราจีนบุรี นะครับวันนี้วันนี้ตะกี้เนี้ยนะครับตะกี้นี้นะครับมีวงในนะครับวงใน นะครับซึ่งซึ่งเป็นอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเขาบอกว่าเขาเป็น เอฟ ซี ผมนะฮะเขาก็ส่งข้อมูลนี้มาให้ครับวันนี้เจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเขาลงพื้นที่นะครับอ่ะ เขาก็บอกว่านะครับเรียกเขาก็ส่งข้อมูลมานะครับวันนี้นะวันที่ห้ามกราคมสองห้าหกเก้านะครับนายอภิรักษ์อ่ำสุริยะอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรีนะครับมอบหมายพนักงานเจ้าหน้าที่ ร่วมกับอำเภอกบินบุรีและผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลบ่อทองบ่อทองอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเนาะนะครับ ร่วมกันตรวจสอบกรณีได้รับแจ้งระบายน้ำทิ้งลงในแหล่งน้ำสาธารณะซึ่งเจ้าหน้าที่จึงได้เก็บตัวอย่างน้ำบริเวณบ่อรวบรวมของน้ำของเอกชนที่มีการไหลระบายลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะ เพื่อให้นะสวพ ตอตรวจผมไม่แน่ใจว่าย่อมาจากอะไรนะครับ ตรวจวัดวิเคราะห์ทดสอบคุณภาพน้ำของน้ำทิ้งนะครับ นะแล้ววันที่หกมกราคมนะครับเจ้าเจ้าพนักงานนะพนักงานเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบโรงงานในพื้นที่โครงการ และได้นำการดำเนินการเก็บตัวอย่างน้ำทิ้งนะ ของโรงงานและจะตรวจสอบวัดวิเคราะห์ทดสอบและหากผลการตรวจว่าไม่เป็นไปตามกฎหมายจะดำเนินคดีกับโรงงานที่กระทำผิดต่อไปเขาบอกว่าผมกำลังตรวจอยู่นะครับ วงในฮะ ตอนนี้ผมกำลังตรวจโรงงานและเก็บตัวอย่างน้ำทิ้งอยู่ครับวงในแล้วเขาก็ฝากบอกว่าอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมเป็น เอฟ ซี ผม ยินดีครับ คือผมเนี่ย ผมเวลาเห็นข่าวนะผมต้องบอกว่าผมก็ปี๊ดเหมือนกันนะคือผมผมไม่อยากเห็น บ้านเราเป็นบ่อขยะผมไม่อยากเห็นบ้านเมืองของเราเนี่ยแม่งกลายเป็น เป็นแบบเป็นเป็นท่อน้ำทิ้งอ่ะท่อน้ำทิ้งของคนจีนครับ เวลาผมเห็นผมก็มักจะปรี๊ดนะแต่ว่าผมเนี่ยยินดีนะครับที่มีเจ้าหน้าที่ลงไปทันท่วงทีนะครับพอพูดปุ๊บวันหนึ่งครึ่งวันลงไปเลยและวันนี้ก็ลงเข้าไปตรวจสอบนะฮะแล้วก็ผมจะบอกว่าผมเนี่ย ถ้านะครับตรงจุดไหนที่มีเจ้าหน้าที่ลงไปแก้ไขผมก็ยินดีที่จะประชาสัมพันธ์ทำกับเขาเรียกว่าทำ พี อาร์ ให้กับท่านนะทำข่าวให้กับท่านนะครับคือใครที่ลงไปทำงานก็ต้องได้รับการประชาสัมพันธ์นะครับผมเป็นคนแบบนั้นผมเป็นคนตรงไปตรงมาแล้วก็นะครับไม่เขาเรียกว่าใครทำดีผมผมก็ต้องต้องสรรเสริญเขานะครับต้องประชาสัมพันธ์ให้เขานะครับเพราะว่าคนทำงานก็อยากได้กำลังใจเหมือนกันไม่ใช่อยากจะโดนด่าอย่างเดียวผมเป็นคนอย่างนี้ครับไม่ว่าไม่ว่าท่านหลายๆท่านจะว่าผมยังไงผมก็ไม่สนใจเพราะว่า คือมันเป็นเรื่องของส่วนรวมอะครับคุณนึกออกไหม คือถ้าเวลาผมผมประชาสัมพันธ์การทำงานของเจ้าหน้าที่ลงไปปุ๊บก็จะมีคนมาบอกว่า โอ๊ยเดี๋ยวพวกมันเดี๋ยวก็มาทำไปอย่างนั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งก็เหมือนเดิมอะไร คือ จุดนั้นน่ะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับแต่เวลาที่เขาลงไปทำงานเราก็ต้องประชาสัมพันธ์ให้เขานะครับแต่เขาบอกว่าเขาจะตามต่อเรื่องนี้กัดไม่ปล่อยนะครับเรื่องของนะครับโรงงานที่ปล่อยน้ำเสียลงคลองเล็กๆเข้าสู่คลองหลัก นะน้ำเสียไหลลงสู่คลองหลักคือคือคลองพระปงนะครับ อ่ะก็ตามนี้นะครับก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะครับส่งข่าวมานะครับไม่ว่าท่านจะอยู่กระทรวงไหน ถ้าท่านนะครับรักชาติรักแผ่นดิน ไม่อยากให้บ้านเราเนี่ยแม่งเป็นบ่อขยะของคนจีนนะท่านมีอะไรท่านก็ส่งมาครับผมยินดีประชาสัมพันธ์ให้แล้วก็ผมจะบอกว่าผมเนี่ยปกปิดแหล่งข่าวนะครับผมเป็นคนที่ทำงานแบบมีจรรยาบรรณ นะครับผมไม่มีทางเปิดเผยแหล่งข่าวแล้วก็ไม่มีทางให้ใครรู้นะครับว่าท่านคือใครในฐานะที่ท่านส่งข่าวให้ผมนะคือมีเจ้าหน้าที่หลายๆท่านก็เข้ามาคุยกับผมเยอะครับนะท่านที่เขารักชาติรักแผ่นดินนะผมก็ ผมก็ต้องแบบเขาเรียกอะไรต้องขอบพระคุณทุกท่านนะที่ที่ไว้ใจผมนะครับแล้วผมก็บอกว่าคนอย่างผมเนี่ยนะ ผม ตอนนี้ผมอยากเห็นอย่างเดียวคือบ้านเมืองเราแม่งเขาเรียกว่ากลับมากลับมาดีเหมือนเดิมอ่ะ ไม่ใช่มีแต่บ้านเมืองที่แม่งมีแต่คนจีนเดินเพ่นพ่านแล้วก็ทำบ้านเมืองเราชิบหายหมดนะครับคนจีนเข้ามาได้นะผมไม่ได้รังเกียจแต่ถ้ามึงเข้ามาแล้วมึง มึงเข้ามาทำอะไรเหี้ยๆในบ้านกูอ่ะเข้ามาทำอะไรที่มันผิดกฎหมายอ่ะ อย่าเข้ามานะเดี๋ยวก็บอกแล้วปีนี้ผมเอาจริงนะครับปีนี้ผมจะลงพื้นที่คือไม่ว่าไม่ว่าผมจะต้องเจอกับอะไรผมไม่สนใจหรอกครับผมจะลงทุกพื้นที่ครับแจ้งมาเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปทำตรงนั้นด้วยไปถึงที่ด้วยถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ลงผมลงเองครับ คือเราต้องทำคือผมจะทำไงก็ได้ครับให้มัน ให้เรื่องมันให้มันดังอ่ะ นะครับเรื่องของเรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบหรือเรื่องเรื่องของการแบบ เขาเรียกว่าการมาทำเรื่องเหี้ยๆในบ้านเราของคนจีนเนี่ยผมต้องทำให้มันดังครับ ดังปุ๊บก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบทันทีนะครับไม่งั้นมันก็เงียบไปอยู่อย่างนี้แหละครับเหมือนกับที่บ่อกวางทองแต่มันไม่จบนะครับที่บ่อกวางทองเนี่ยเรายังเล่นกันไม่เลิกนะครับในเมื่อคุณไม่เลิกผมก็ไม่เลิกเหมือนกันครับ